สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้าสวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้ก็ได้เวลากินข้าวของพี่โยแหละแต่ว่ากับข้าวนี่ก็เป็นกับข้าวเดิมๆนะจ๊ะที่ว่าเมลี่เคยทำแล้วก็เลยเมลี่ทำเอาไว้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำตอนอะไรจ้ะก็มาดูตอนกินเลยเพราะเป็นกับข้าวแบบเดิมที่เมลี่เคยทำเป็นประจำนะจ๊ะไปดูกันจ้ะว่ามีอะไรดึงนะจ้านี่
มีผัดเผ็ดกะเพราไก่บ้านนั่นแหละจ้า เดี๋ยวอันนี้ก็ น้องแก้มเขาว่าอร่อยจ้ะเลยให้แกงให้อีกจ้ะแกงส้มปลากระป๋องอ่ะจ้ะแต่ว่ามันนี่มีดอกแคด้วยจ้ะกับผักบุ้งแต่นี่เลยแมลี่แกงตอนเที่ยงนะจ้ะนี่ฟินกับน้องแก้มนี่ไอ้ไข่มดแดงกับไอ้ผักหวานจ้ะ ผักเหมือนเดิมนะจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับแมลี่จ้า
มากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
ก็กินก็เค็มนะยายไม่กินกับอะไรน่ะตับนี่ มาโบโบ ยายไม่กินตับนี่ค่ะ
สวัสดีจ้ามาจ้ะมากินข้าวกัน
ไอเชื่อจะได้ไม่ต้องใช้
ต้องยายน่ะต้องกลืนมา
แล้วน้องแกไม่ต้องเอาจานอันนี้มาให้ป้าเด้อ
กิน
<laughs> ได้แม่นี่แหละคนตัก
กิน
เวลาหนูเอาจานมาตักข้าวน่ะตอนเตรียมจานน่ะหาจานแบบ อันนี้เวลามันนั่นแล้วมันเสียงดัง
เดี๋ยวค่อยจะหันได้จุดน่ะเสมอค่อยจะหัน
ของโปรดหนูแม่
อะไรก็โกรธมือ
กินหนูชอบกินกิน
ไหนกินตอนตาปองเองอะไรเนี่ย
อะไรก็โปรดมืดเลย
หาให้ยายก่อน
ต้องหาดอกลูกเดี๋ยวยายตั้งอะไรก็อยากได้เป็นไรเนาะ
ได้มาได้ตับอีก
แต่ตับก็ถูกเหงือกใครเนาะ
แกงผักหวานแต่ไข่มดแดงนี่ก็ เป็นมีอืดแล้วเดี๋ยวจะมีไตเป็นมีด้าน
<laughs> ไตได้เองแต่เที่ยงจันมันก็อืดแต่แล้วนะ
อร่อยนะคะ
แล้วก็หายไข่หมดแดงเลยไม่รีบเอามาต้ม
ทำไมหนูไม่กินล่ะอร่อยไม่กินให้หมดล่ะ
กินตอนเที่ยง
โอ้ยยังมาก
ยังเยอะปะโชค
ทำไมทำกินตอนเที่ยงไม่ลองทำกินตอนเย็นล่ะ
ต้องให้กินให้ตนเที่ยงแล้วก็จะเอาได้ละ ของยายอู้ ยายอู้ไข่มดแดงมาแกง เลยตักไปให้ข้ามนี่
ยายอุ๊บอกว่าอะไร อร่อยเหรอ
คือข้าวเช้าของเลี้ยงแหละมันเต็มจะมาเที่ยง
ใช่ กินข้าวเช้าตอนเที่ยง
อะไรก็ดูกับข้าว โยไม่ได้หรอกกัน
เนี่ยเมนูหนูจะกินหนูกับป้ากับแม่กับยายกินเป็นอันแรกเลย
อืม
แต่แล้วหนูเหงื่อแตก
โอ้
มันจะเด้อมากินผสมๆกันจ้ะ
ร้อนนะจ๊ะเนี่ย
ใครยังกิน
ก็โคราช ไม่รู้ก็จังหวัดอื่นจะร้อนเหมือนกันไหมเด้อจ๊ะ
ร้อนตับแตกจริงๆเด้อจ้ะนี่น่ะเมลี่ขนาดอยู่บ้านนั่งตำลุมตำอะไรยังร้อนร้อน แต่จะนั่งบนแบบโอ้ยคนไปตัดอ้อยไม่ตายไปนี่นี่นะบ่ะ
กินข้าวจะล่ม
เฮ้ยร้อนจริงๆมันร้อนมันออกแล้วมันเหมือนกระดาษเลยน่ะ แต่ก่อนก็เคยทำงานตากแดดดำนาก็ตากแดดแกมันก็ไม่เห็นร้อนขนาดนี้จ้ะนี่มันร้อนจริงๆเลย
ตอนนี้ญี่ปุ่นไม่อยู่ด้วยนะ คุณก็อยาก
สมัยแต่ก่อนมันยังมีชั้นโอโซนกันแสงไงเนี่ย ตอนนี้เขาเผาขยะเผาอะไรแล้วมันไป
ไม่มีจริงๆน่ะร้อนจริงๆหมดเลยร้อนจริงๆมากเลยน่ะ
ทำลายชั้นโอโซนออกหมด ที่แต่ก่อนเขารณรงค์เรื่องอะไร บรรยากาศโอโซนที่ว่านั่น มีชั้นกันแสงอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันเขาเผาขยะเผาอะไรแล้วมันก็เลย บรรยากาศที่กันแสงออกหายหมด
กระตึกกระสับไอ้กันแม่
คุยแม่
ไหนคนบ่นอยากกิน แกงส้มผักบุ้งอีก
มันมีดอกแ
หนูก็ตักแต่ตอนผักบุ้งแต่
อ่า
ฮ
อ่า
ตาแม่มองไม่เห็นละ
ในดอกแคก็เป็นดอก
ตอนนู้นก็เคยกินแกงส้มดอกแค
แต่หนูไม่ชอบดอกแค
ไม่จริงดอกมีอย่างอื่นเถอะ
จริง
แต่ก่อนก็กินได้จนดอกแคที่เป็นไร
เมื่อก่อนไม่เห็นกินดอกแค ฉันกินแต่ นี่ผักบุ้ง
แหไปนะ
ไม่ได้แค่ นี่เอามากินกันเลยนะคะ
น้องเต้ยเป็นไอไม่เห็นมาเนาะเดี๋ยวนี้ หายเงียบไปเลย
มีคนมาส่งหรือวะ <coughs> สงสัยโผล่ไปทำงานไหม
มีคนมาส่ง
วันนี้มืดวันก็เมลี่ก็ย้ายบล็อกออกจากตรงนั้นว่าจะคอยดูให้ถ้ามีสักหลุดมันจะเขาจะเข้ามาเทดินเทได้ได้มีแต่ตรงบนที่ตรงยุง
ทำไมอ่ะยายบอกให้ออกจากบ้าน
ว่าจะให้เขามาเทดินให้ เลยหามบล็อกอยู่คนเดียวนี่เจ้าก็จะรวยควร ยายมา
แม่ยายไม่นับ
นะแต่ยายก็ทำไง
ไม่ยายไม่นับด้วย
เมื่อวันเลย อ้าวตัวมันนักโอ้ยบ้านนี่มันหนักหนูแม่ไม่ค่อยหนักให้ยายแล้ว ยายจะมัวแต่มันหนักอยู่ไอ้แล้วหนักอยู่ด่า
หนูทำไมไม่มาช่วยยกล่ะ
โอ้
ไม่จ้ะ
ไม่ค่ะหนูหนักค่ะ หนูเจ็บนิ้วอยู่
ตอนกินแล้วไม่นักเนาะ
อ้าวหนูไม่ได้เอานิ้วโป่งไปกดดินนิดหน่อย
ปลูกกับน้องแก้มนี่ไม่เคยจนมุมจักทีดอกจ้ะ ไถไปเรื่อยเลย
หายด้วย
โอ้ ถ้าเป็นไถนาก็จะไปอยู่มุมไหนเนี่ย
สิ่งที่หนูชอบรู้ไหมที่หนูอยากให้ยายแกงให้กินเพราะอะไร
น้ำมันใช่ไหม
ใช่น้ำ
อร่อยนะบันนี้อร่อยกว่าบ้านอีก
ก็ต้นปลาปอง
อืม เห็นแล้ว
คือสิ่งที่หนูชอบ หนูไม่ได้กินลาหลายเดือนเลยปีละ
อร่อยนะเหรอ อร่อยกว่าบ้านอีก
อร่อยจริง นี่หนู ชอบเล
ผักบุ้งก็เอ้ยก็ตึกเตยแบบจะตำส้มกินต้นเสียงก็ไม่มีหมูกิน
แบบว่าอร่อยไหมล่ะ
เพราะว่า อร่อย แต่วันนี้อร่อยกว่า
เออ
เห็นดอกแคมันมีได้แต่ดอกแคมันจึงนั่นตัวมันจะหวานจริงก็เลยก็เก็บมาแกงกันหน้าวะ เออเก็บมาโอ้ยคุณก็ผักบุ้งผักบุ้งก็ยังไม่หมดดอกจ้ะนะยังอยู่อีก
เนื้อ มันแป๊บเดียวไม่ละ
อืมจริงนะ
ไม่หนูอ่ะกินอันเนี้ยอยู่แป๊บเดียว หายไปเลยอ่ะ ว่าเป็นของโปรดของทุกคน
แม่นึกว่าจะกินเขาหายไปในชามบัดนี้ มาว่าปัดเพชรไก่หายไปหมดแบบเหลือแป๊บเดียว ถามแม่หนูบ่ะ
แม่เห็นไหม แม่ เห็นไหมว่าใครออกไปอะ
ไม่เห็น
อือ
ตาไม่ติดอ่ะ
แม่เอาไปใช่ไหม สารภาพเลย
ไอ้คนมัวแต่นั่นก็ขอเอานั่นแล้ว
กินอร่อยไหม
อืม
กิน
แล้วเลยยายกินแต่ตับ อืม
ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างทุกอย่าง
ดู
อุ้ยอุ้ย
อร่อยแต่สำหรับยาย ตับไม่อร่อย
อืม ยายขาดตับ ขาดเวทธาตุของตับ มาได้จากใครยังไม่กินก็มากินก่อนก็ไม่ดีก็หนูเองแน่นอน
อ้าว
นี่คืออะไร นี่คือนี่แหละ
ปีก
หวานนะ
ปีกไก่อะ
ไหนน่ะลูก
ช่วงนี้เป็นไรเนาะนี่จามดีเถอะ
ภูมิแพ้กำเริบวะ
เมนูวันนี้ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมเลยจ้ะ อร่อย
แต่ปลาเลิกงานมานี่ก็เห็นหนูอร่อยทุกอย่างเด้
อันนี้อร่อยสุด
เออไม่เห็นหยุดอร่อยที่เลยแต่ป่ามาเนี่ย
อร่อย อร่อยจนเหงื่อแตก
มีอะไรเอ่ยที่ไม่อร่อยคะ
ไม่เพิ่มเขาทั้งนิดนึง ก่อนเดี๋ยวพ่อ
มีอะไรที่ไม่อร่อยคะ
ตบมือให้คุณแม่
อืม
มันเหมือนหงอนไก่มากเลยนะ นี่
วันนี้น้องแนนก็ตาบวมด้วยจ้ะเนี่ย
มันนี่ก็เขาจึง
เจอผึ่งไหลตอดไปตัดอ้อย
มันไหลเลยนะวิ่งหนีเอา ปูนเขานาเลย
แต่ลงมันมีลายติดแล้วมันจะได้กินลายมันจะตามเลยเลย
สองแม่เลย
เชื่อมากก็โดนสองแม่
เดินมาแล้วโดนแสน
อะไรมันคาเลยมันจะพาหมูกันมาเลย
เชื่อมาโดนสองแม่ แม่ก็จะมาตักขางกันนะ จะมาตักขางใคร
แล้วยังล่ะ มันจะได้
ไม่รู้
สดน้ำ
เสียงแม่หม่อมคุยกับใครเนาะดังมาถึงนี่เลย
อร่อยจริงๆ โอ้โห ติดพริกเต็มเลย เรือเข้าตา
ตัวแตกกลับเลยเว้ยโอ้ โหขับกันเด้อ
วันนี้จะกินข้าวสักกี่ชาม
หมดแดงเองเป็นไงเนี่ย
น้ำหายหมดแล้ว ถ้าไม่มี
ให้มาบิดน้ำไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้เลย นั่งกินเขาก็ ไก่อยู่ดีๆก็หายไปเลย หนูกินข้าวต้มกับไก่ อยู่ดีมันก็หายไปเลยน้ำซุปอะ
อืม
หลอนดาเพชรดา อ่ะ
อืม
วะวาบเลย
ผักไทยนี่จางเลย
ข้าวก็ร้อน <laughs> อากาศก็ร้อนนะจ๊ะ ใครไปได้ไก่หน่อยมาจากไหนนั่น
อืม
หลุดขึ้นไปเก็บไว้
รถขึ้นไก่จะหม่อม
บอกยังไงเนาะ หลุดขึ้นไกลป่ะ ไหนล่ะ
ไหน
ใครจะดีแล้ว
วันเสาร์นี่เป็นลงน้ำดีไหมคือเต็มเองเอง
แล้วแต่ยายเลย
อืม
แล้วแต่ยายเลย
เดี๋ยวจะย้ายเลย
ใช่
เดี๋ยวสนุกอย่างคิดปวดขา
แล้วแต่ยายเลย
ส่งถามแบบจูบหนึ่ง
ป่ายวางไหมใช่
อืม
บายเธอขาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
เสาร์
วันเสาร์ไปเที่ยวว่างไหมคะ
ไม่ว่าง
ว่างไหมคะ
เรื่องผักหล่นแม่นไปดูไปเด้อ
ป้าว่างไหมคะ
ยังไม่รู้เลย บอกไม่ได้
วันนี้วันอะไรคะ เหลืออีกกี่วันวันเสาร์
โอ้ ไม่บอกดอกหลอกให้งง
วันเสาร์ถ้าป้าโชคว่างเราจะได้ไป ไปเล่นก็บอลเดิม
อืม
เสียงอะไร เสียงคนเลย
เอาเสียงคนเองดิ
ว่าจะเสียง
รู้ว่าเสียงใครอ่ะ
หรือว่าจะเสียงคนข้างบ้าน
เอาคนนั้นคนข้างบ้านไม่ใช่คนนี่ โอเคถามแบบแปลกนะ แล้วคนข้างบ้านก็โมโหนะ บอกว่าจะเสียงคนข้างบ้าน
อืม
อ่ะมาสายอยู่จะปิดเลย
วันนี้หมดถ้วยทุกอย่างเลยจ้ะ
มันคอตีน
ตามสบายเลยจ้ะ
แกงส้มกับมดถ้วยผัดเพราไก่บ้านกับมดถ้วยอืม
แล้วก็บอกเลยเป็นจาน
วันนี้ผักเป็นไม้ แต่ว่าก็เชื่อมจะออกเปรี้ยวมันหลายวันเลยแล้วไอ้ ผักเตียนดอง ไม่เอาเจ็บใส่ตู้เย็นหรอกเลยมันเหลือหน่อยเดี๋ยวก็เลยไม่ใส่ รวมไปเลย เอาไม่ได้รุ่นใหม่เด็กนี่
อืมแซ่บอันนี้
แกมสามแม่ปิดเลย มียาแก้แพ้กันไหม
ส่วนมากบ้านไม่รีกูจะทำกินก็แบบเดิมๆอย่างกันนี่แหละจ้ะวนไปก็วนมาอยู่แต่ก็แบบเดิมนี่แหละก็กินกันแบบนี้นะจ๊ะ ยังจะเป็นแกงปักทองแกงอะไรนี่ก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไรแต่ตะบวนน่ะก็กินเบิ่งจ้ะ แต่ว่าแกงนี่หม้อจะหมดบานเลยนะจะไม่มีคนชอบกิน
แกงก็ชอบกินเป็นแกงเป๊ะฟักทองใส่หลายๆอย่าง ถ้าฟักทองอ่อนเนี่ย
ต้องเอาปักทองอ่อนเด็กมาแกงอันนั้น เสือแตกเลย ร้อนจริงๆ ยังจะนอนพอในห้องแต่พอไปนอนเป็นในเตาอบ อื้อหือ
ข้างล่างก่อน
วันนี้น้องแก้มอร่อยเขาก็เองเลยเด้
บอกแล้วยังไงหนูก็ต้องกินหนูอยากกินอะไรก็ต้องกิน
อืม
ได้กินทุกรอบด้วยใช่ไหม จัดไป
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามานั่งกินข้าว
จัดไป
วันนี้ก็ไม่มีสูตรแกงอะไรมากมายนะจ๊ะก็มีไอ้แกงส้มผักบุ้งกับมีเพิ่มดอกแคลงไปได้แล้วก็ผัดกะเพราไก่บ้านซึ่งก็ทำให้ดูบ่อยๆนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนนั้นแมรี่ก็เลยจัดการ ทำจนเสร็จสับเรียบร้อยตรงนี้กลับมาจาก ทำงานก็ได้มากินพอดีนะจ๊ะพี่โยดา พี่โยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยเรา FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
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 สวัสดีค่ะ รัก FC ทุกคนนะคะ
จุบุจุบุนี่